รูปกับ FC
เอาเข็มกัด เข็มกัด
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
ค่ะ
เป็นจั่งใด
เป็นจั่งใด
บ่ อันที่ได้ถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ ก็ดีใจอยู่ค่ะ
<laughs>
บ่ฮู้ว่าเฮือนเพิ่นได้นี่
แม่นบ่
บ่ฮู้ หนูมา อันหัวหน้าเพิ่นได้ลงขายซิม
บ่
จ้า บ่ฮู้อีหลี
อุ้ย
บ่ฮู้ว่าบ้านเรา
ดี
ตามเพิ่นเด้อแล้ว
โอเค โอเคเลย เดินทางปลอดภัย FC ค่ะ พี่น้องเห็นรถจอดเรียงรายสาบลาบเนาะค่ะเนาะ เห็นเยอะแยะมากมายนะคะ มาอีกแล้ว ศรีสะเกษสร้างบ้านค่ะ ตรวจงานรอบเย็นนะคะ กับน้องคนนี้เพิ่นย่างมา เพิ่นจะมาติดต่ออิหยังกับป้านางนี่ล่ะ ถามไปถามมา เพิ่นบ่รู้ว่าบ้านน่ะเป็นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ งงเลยค่ะ เซอร์ไพรส์มาก ก็เลยขอเข้าไปถ่ายรูปคู่กับน้องนะคะ พอดีน้องอาบน้ำแต่งตัวเสร็จพอดีค่ะ ก็เลยได้ภาพสวยๆ ได้ถ่ายภาพคู่กับอีหล่าเนาะ เขากินข้าวกินน้ำกันอยู่ค่ะ ช่วงค่ำๆ เนาะ อยู่ในวงก็สิ ในกลุ่มก็สิมี ตอนนี้ก็มีพ่อเอก พ่ออาชิตะ แม่ฮักนะคะ ไผเนาะ พ่อนนท์ แม่บี พ่อศักดิ์ชัยนะคะ ทุกคน พ่อฮักอีหล่านะคะ ทุกคนฮักแพงนะคะ ได้กินข้าวร่วมกันในวันหยุดพัก วันนี้วันพักนะคะ ไอ้หมูก็นอนสิลูก นอน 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 แม่ไม่ทิ้งหรอก บ่ถิ่มดอก เอาบักหล่ามาไว้พี้ เขาเจ้านั่ง มีบ่อนนั่งนะ บักหมูมาไว้ถิ่มไว้ไกลๆ นี่ <laughs> อย่าทำหน้าแบบนี้ นอน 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 เบิ่งหูติหูเป็นตาเว้ายากเนาะ กินอิ่มแล้วก็ง่วงค่ะ กินอิ่มแล้วน้องก็ง่วง พักผ่อนกินข้าวเฮ็ดกับข้าวกินกันนะคะ มื้อนี้พ่อกรรชัยบ่ได้มาค่ะ พ่อกรรชัยไม่ได้มาเนาะ มื้ออื่นเดินทางไปสารคามค่ะ เดินทางไปสารคามเนาะ ได้กินมั่งไหม
บ่ยังไม่ทันสุก
ฮะ
นี่กว่าจะสุกนี่
เอาแล้วได้กินไหม โอ้ไม่ต้องยืนเฝ้าขนาดนี้หรอก
มันเข้าได้ไงไม่
มันเนาะ เอออย่าให้มันแห้ง มันสุกแล้ว
ไม่จะไม่เข้าได้ไง
ทำไมบักโดบ่ นะคะ
ต้องไปเบิ่งต้นอื่น
บรรยากาศเนาะมื้อวันหยุดพักผ่อน ตอนนี้เรามาดู
พี่นกว่า
ย่างก่อนนะ
ให้ เบียร์เข้ามาเดี๋ยวไปจองตั๋วหน่อย
ตอนเนี้ย บรรยากาศเนาะบ่ฮ้อนเด้ค่ะ บรรยากาศบ่ฮ้อนเด้อเนี่ย
เออ
ย่าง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 เป็ด
เบียร์ว่า ก็
เป็ดย่างหอมๆค่ะมันๆบักใจแอนมันมาถ่ายลงคลิป
ซื้อออกมานี่ไม่ได้เหรอ
ตอนคลิปที่พ่อเอกเฮ็ดลาบเป็ดหลายคลิปแล้วแต่ป้านางนั่งเฝ้าแต่ว่าบ่ได้ถ่ายค่ะ
รถยางรั่ว ทำไมมันรั่วบ่อยจังเลย
ยางนอกมันไม่ดี
น่ากินจัง
มันบ่มีกินได้แล้ว
มื้อนี้ป้าวันบ่ดันมื้อนี้ป้าวัน
บ่ทันได้ถ่ายเดี๋ยวก็สิถ่าย
เบิ่งค่ะเบิ่งบรรยากาศเนี่ยค่ะ
คลิปหนึ่ง
มี
ถ่ายตอน
จะกินไหมล่ะ
กันครบเลย
บักโด
จะกิน
น้ำลายไหล
กินเนื้อนะไม่กิน
เออกินก็ไป
ปีก ไม่กินหัว
อาจารย์
ไม่กินขา ไม่กินตูด ไม่กินตีนไม่กินคอ
เนี่ยนี่ลูกเนื้อ
เอาแต่เนื้อ
อุ้ยบ่กินหยังจักอย่าง
เอาแต่เนื้อ <laughs> เอาแต่เนื้อ ไม่เอาปีก ไม่เอาอย่างอื่นกินแต่เนื้อ เนาะ เนี่ยหอมๆค่ะ เพราะว่าเป็ดอ้วนค่ะ น้ำหนัก2 โลกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ
ฮู้หม้องซื้อแล้ว บักใจแอนมัน ฮู้จักหม้องซื้อเป็ดนะคะ ไปจัดมาวันเสาร์เนี่ย
นี่
โลละ 90ตัวหนึ่งก็ประมาณ2 โลกว่านะคะ
โด โดมานอน เฝ้า
ตอนนี้ป้าวัน
ย่างเป็ด
กำลังสิมาถ่ายทอดค่ะ
ย่างปีกเป็ด
ในตู้พุ่นละเอาตอนนี้ย่างเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็กินค่ะ
แห้งแล้วนี่
กินค่ะ กิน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  เดี๋ยวก็กินค่ะ อิง
เหรอครับ
กินข้าวอยู่อิง
ง่วงนอน
โด บักโด บักโด ตอนนี้บักดุกดิกมันนอนหลับค่ะ ป้านางเลยย่างมาเบิ่งเขาย่างเป็ด ช่วงค่ำๆ เนาะ ช่วงค่ำๆ
เป็นตากินบ่ค่ะ
คือถ่ายคลิปนี้แล้วป้านางก็สิกินค่ะ
ปากเป็ด ปีกเป็ด ตีนเป็ด
ก็สิกินค่ะ นี่สิเลือกกินได้ เลือกกินเนื้อ เนื้อได้นะคะ บ่กินอย่างอื่น
เอาโครงมันกับ
นี่คือ
พวกกระดูกชำแหละเนื้อมันไปลาบค่ะ
เอ้า สวัสดี
แล้วก็
เจ๊
เอาไอ้พวกนั้นมันต้มน้ำ เฮ็ดต้มแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ
ตั้งใจว่า
สวัสดีค่ะ
เอาไว้งามๆ เนี่ย โอ้ย
สวัสดี FC
สมัยใหม่ๆ คือไหว้งามแต่
ก็
สมัยเปิดช่องใหม่ๆ ไหว้งามงามแล้วก็บ่ปาก
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแฮง
แน่ มันก็บ่ได้อีก มันต้อง
เจ้าก็หยุดคลิปแล้วเจ้าก็สวัสดีข่อย
แน่ ก็สวัสดีก่อนติล่ะ
เจ้าหยุดคลิปก่อน
เจ๊เป็นคนถ่ายก่อนแต่ไม่ยอมสวัสดี แล้ว โอ้
สมัยอันเข้ามาใหม่ๆ อันมาเปิดช่องนะคะ สมัยเข้ามาใหม่ๆ นะคะ
สวัสดี
ไหว้งามๆ
เร็วๆ
เจวัน น้องนายแชนแนล
สวยๆ ก่อนเร็วๆ
ครับ นายแชนแนลครับ
นายแชนแนล
เดี๋ยวถ่ายรูปสิมาสาบข้างในอีกครับ
แน่
นางสิเมี้ยนของออกอีก
ฉาบ
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวช่างปีมาสาบ
มื้อใด มื้ออื่น มื้อฮือบ่
บ่ บ่ครับ เดี๋ยวมันมาแล้วจะแจ้ง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ได้ช่วงเพิ่นมาได้ของมันเมี้ยน
ฉาบอีหยังก่อนนาย
ช่วง
สาบข้างในครับ
ฉาบให้เป็น อ๋อ
ฉาบให้มันเรียบ
ฉาบให้มันเรียบ
ฉาบให้มันเรียบบ่
แม่นครับ
น้องนายแชนแนล
สาบแล้วทาสีไหม
ติดตามน้องนายแชนแนลด้วย
นายแชนแนลนะครับพี่น้อง นี่ครับ มาทำงานซุมื้อ อัปเดตให้แฟนคลับได้เบิ่งกันซุมื้อครับ
ฝากช่องน้องด้วยนะคะ
ครับ
นายแชนแนล ติดตามน้องนำด้วยค่ะ
ติดตามด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ
อ้วน <laughs> โอเค
ได้ทาสีไหมลูก
ข้างในบ่ได้ทานะ จะบ่ได้ทาครับ
สาบซื่อๆ อุ๊ย
มื้อใดเข้ามาบอกน้านางนำเด้อ
บอกน้านางครับ
โอเค โอเค
แนวคลิปอยู่ไหน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ปิ้งทุกอย่าง